ใครก็ตามนะครับที่กำลังรู้สึกเสียดายก่อนหน้านี้นะครับว่าเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นทอม เบรดี้ยอดควอเตอร์แบ็กเจ้าของแชมป์ซูเปอร์โบว์เจ็ดสมัยลงสนามแข่งขันอีกต่อไป ก็ไม่ต้องเสียดายอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่าทอม เบรดี้เนี่ยใช้เวลาเพียง หก สัปดาห์นะครับหลังจากการประกาศเกษียณและได้ประกาศหวนคืนสู่สังเวียนอเมริกันฟุตบอลฤดูกาลที่ ยี่สิบสาม ในอาชีพอย่างเป็นทางการกับทีมแทมปาเบย์ บัคคาเนียร์สครับโดยก่อนหน้านี้นะครับทั้งศึก เอ็น เอฟ แอล สำนักข่าวกีฬาต่างๆ รวมถึง The Standard เองนะครับก็ได้ทำคลิปรวมความยิ่งใหญ่ กล่าวอำลากับตำนานของวงการอย่างเป็นทางการนะครับแต่วันนี้นะครับเขากำลังจะกลับมาพร้อมกับคำพูดที่เขาบอกนะครับว่าเขายังมีภารกิจที่ค้างคาครับ ทำไมเบรดี้ถึงประกาศคืนสังเวียนในตอนนี้ สิ่งที่สื่อต่างประเทศให้ความสนใจมากที่สุดนะครับสำหรับการประกาศหวนคืนสังเวียนของเบรดี้คือสิ่งที่เรียกว่า timing นะครับหรือจังหวะการประกาศของเบรดี้นะครับเพราะสิ่งแรกเลยนะครับคือเบรดี้ประกาศ หนึ่ง วันก่อนที่ เอ็น เอฟ แอล Free Agent หรือการเปิดให้ผู้เล่นหมดสัญญาได้เจรจากับทีมใหม่จะเริ่มต้นขึ้นครับซึ่งจะทำให้เพื่อนร่วมทีมที่แทมปาเบย์ตัดสินใจอยู่ร่วมกันนะครับเพื่อช่วยเบรดี้ไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลนี้ ต่อด้วยการประกาศเพียงหนึ่งวันนะครับหลังจากที่เขามีภาพปรากฏตัวที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะสเปอร์ไปได้ สาม ประตูต่อ สอง นะครับโดยมีคริสเตียโนโรนัลโดนักเตะวัย สามสิบเจ็ด ปีที่ได้รับการยกย่องในสถานะคล้ายกับทอมเบรดี้เป็นคนทำแฮตทริกในเกมนี้ครับซึ่งในเกมนี้มีภาพของเบรดี้พบกับโรนัลโดและโรนัลโดได้ถามกับเบรดี้ว่าเลิกเล่นแล้วใช่ไหม นอกจากนี้ยังมีรายงานนะครับว่าเบรดี้ได้คุยกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอดีตผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งหนึ่งวันหลังจากนั้นนะครับเบรดี้ก็ได้ประกาศหวนคืนสนามจนกลายเป็นที่จับตาของหลายฝ่ายนะครับว่าเบรดี้ได้รับแรงบันดาลใจจากเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและเชื่อว่ากลายเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจกลับมาลงเล่นในครั้งนี้ครับ timing อีกอย่างที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของเบรดี้นักนะครับก็คือเมื่อมีนักสะสมคนหนึ่งนะครับชนะการประมูลลูกบอลที่เบรดี้ใช้ในการปาทัชดาวน์ครั้งสุดท้ายในอาชีพด้วยเงินจำนวนนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่เบรดี้จะประกาศหวนคืนสู่สนามครับทำให้ลูกบอลลูกนั้นก็ไม่ใช่ลูกทัชดาวน์ลูกสุดท้ายของเบรดี้อีกต่อไปครับทอมเบรดี้ยังดีพอที่จะพาทีมคว้าแชมป์อีกสมัยหรือไม่ มีคำพูดที่โด่งดังในโลกกีฬานะครับว่าบางครั้งหากคุณไม่เกษียณจากการแข่งขัน การแข่งขันก็จะเกษียณคุณเอง โดยเฉพาะสำหรับนักกีฬาชั้นนำของโลกนะครับที่ตั้งเป้าหมายลงแข่งขันให้ได้ยาวนานที่สุด เท่าที่ร่างกายของพวกเขาจะให้เวลาพวกเขาได้ครับแต่สุดท้ายเมื่อพลังของวัยเยาว์ลดลงไปและประสบการณ์ไม่สามารถทดแทนพลังงานที่หายไปได้ สุดท้ายนักกีฬาไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนนะครับก็ถึงเวลาที่ต้องประกาศอำลาสนามครับในอดีตนักกีฬาชั้นนำของวงการอย่างไมเคิลจอร์แดนเจ้าของแชมป์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ หก สมัย ประกาศอำลาสนามถึง สอง ครั้งนะครับซึ่งหลายฝ่ายมองนะครับว่าการหวนคืนสังเวียนครั้งที่สองของเขากับทีมวอชิงตันวิซาร์ดเป็นสิ่งที่เกินกว่าร่างกายและฟอร์มการเล่นของเขาจะรับไหว แต่สำหรับทอมเบรดี้นะครับนับตั้งแต่วันที่เขาย้ายมาร่วมทีมแทมปาเบย์เขาพาทีมคว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์ไปแล้ว หนึ่ง สมัย และล่าสุดนะครับเขาพาทีมเข้าไปถึงรอบเพลย์ออฟรอบที่ สอง ก่อนจะพ่ายให้กับ แอล เอ Rams เจ้าของแชมป์ซูเปอร์โบว์สมัยล่าสุดนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับเขายังทำสถิติปาทัชดาวน์มากที่สุด สี่สิบสาม ครั้งในฤดูกาลปกติที่ผ่านมาครับและทำสถิติปาระยะหลาได้มากที่สุดที่ ห้าพันสามร้อยสิบหก หลาครับบวกกับองค์ประกอบของทีมนะครับเชื่อว่า แทมปาเบย์ บัคคาเนียร์ส และทอมเบรดี้จะยังดีพอที่เรียกว่าเป็นทีมลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้ครับภารกิจที่ยังไม่สิ้นสุดของเบรดี้ในเกมเพลย์ออฟรอบ สอง หรือ Divisional Round นะครับกับ แอล เอ Rams แทมปาเบย์ตามหลัง Rams อยู่ถึง สามต่อ ยี่สิบเจ็ด และทอมเบรดี้ก็ได้โชว์ศักยภาพของการเป็นจอมคัมแบ็กนะครับด้วยการทำคะแนนไล่ขึ้นมาเป็น ยี่สิบเจ็ด ต่อ ยี่สิบเจ็ด เท่ากันครับแต่สุดท้ายนะครับการคัมแบ็กของเบรดี้ไม่สมบูรณ์นะครับเมื่อ แอล เอ Rams ได้ field goal และคว้าชัยไปด้วยสกอร์ สามสิบ ต่อ ยี่สิบเจ็ด ครับส่งผลให้เบรดี้นะครับพลาดโอกาสลุ้นแหวนซูเปอร์โบว์วงที่ แปด ในการประกาศอำลาสนามของเบรดี้นะครับมีหลายฝ่ายนะครับยังคงไม่เชื่อว่าเบรดี้จะวางมือโดยเฉพาะผลการแข่งขันในนัดสุดท้ายนะครับที่เขายังดีพอที่จะสร้างปาฏิหาริย์ในเกมสำคัญได้บวกกับสภาพร่างกายและสถิติที่ดีที่สุดของลีกในฐานะควอเตอร์แบ็กครับข้ามมาที่ประเด็นนอกสนามที่หลายฝ่ายเชื่อว่ามีส่วนสำคัญต่อการตัดสินใจของเบรดี้มากที่สุดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีรายงานนะครับว่าจีเซลบุนเชนภรรยาของเบรดี้เคยขอให้เขาเกษียณหลังคว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์สมัยที่ ห้า กับ New England Patriots นะครับแต่เบรดี้เนี่ยยังคงขอเล่นต่อหลังจากนั้นแต่ก็ได้ตัดสินใจนะครับย้ายจากนิวอิงแลนด์ที่อยู่ในบอสตันที่อากาศหนาวเกือบจะตลอดทั้งปีเนี่ยมาที่แทมปาเบย์ในฟลอริดาที่อยู่ติดทะเลและมีอากาศที่ดีกว่าสำหรับครอบครัวของเขาครับท้ายที่สุดเมื่อเบรดี้ตัดสินใจกลับมาลงแข่งขันอีกครั้งทุกฝ่ายก็เชื่อว่าเบรดี้เคลียร์ใจกับภรรยาของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนิตยสาร People นะครับรายงานวงในของครอบครัวทอมเบรดี้ได้เปิดเผยนะครับว่าจีเซลเนี่ยอยากให้ทอมเบรดี้เลิกเล่นมาเป็นเวลาหลายปีแล้วแต่เธอเป็นกองเชียร์หมายเลขหนึ่งของเขาในสนามเบรดี้จะไม่ตัดสินใจกลับมาลงเล่นหากจีเซลไม่เห็นด้วยเพราะพวกเขาตัดสินใจทุกอย่างร่วมกันเป็นครอบครัวและจีเซลอยากให้ทอมเบรดี้มีความสุขแต่ก็กังวลอยู่เพียงเรื่องเดียวนะครับก็คืออาการบาดเจ็บของทอมเบรดี้นั่นเองครับสุดท้ายการตัดสินใจของเบรดี้ก็จะทำให้เรามีโอกาสได้เห็นนักกีฬาที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในวงการอเมริกันฟุตบอลลงแข่งขันเป็นเวลาอย่างน้อยอีกหนึ่งปีนะครับและจะได้เห็นเขาทำลายทั้งสถิติและความเชื่อนะครับที่ว่านักกีฬาวัย สี่สิบ ปีขึ้นไปจะอยู่ในช่วงที่ไม่สามารถลงแข่งขันในระดับสูงได้อีกต่อไปครับ